สวัสดีนะคะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศกันนะคะมื้อนี้นะคะมื้อนี้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เด้อค่ะนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะไปทำบุญนะคะ เพราะว่าร้านทำผมพี่พลอยที่ว่าพี่พลอยเคยทำงานอยู่ก็ทำบุญมื้อนี้เนาะนะคะทำบุญทุกปีค่ะ FC นะคะทำบุญทุกปีนะคะ พี่พลอยก็จะไปทำบุญนะคะมื้อนี้เนาะนะคะ FC นะคะนั่งคุยกันก่อนค่ะนะคะนั่งคุยกันก่อนทักทาย FC ก่อนเนาะนะคะ พี่พลอยก็เป็นตาจากหัวนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ไปเบิงน้องไล่โต๊ดเบิงน้องห้องเพลงนะคะก็ชัดเจนเนาะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็ชัดเจนเนาะแอร์ธวัชชัยขึ้นไล่นะคะเมื่อคืนนี้เนาะแอร์ธวัชชัยก็ชี้แจงชัดเจนเนาะนะคะ FC ก็สงสัยค่ะนะคะก็ชัดเจนแล้วว่ามีอย่างเนาะนะคะมื้อนี้ก็จะเปิดขายบัตรกันมื้อแรกเด้อค่ะนะคะ FC นะคะ อี พี แปดเนาะนะคะเมื่อคืนนี้นะคะน้องก็ไล่ตดอยู่นางไล่ตดอยู่นะคะ นางไล่ตดอยู่นะคะอ่านะคะ ก็ห้องเพลงให้พ่อพ่อแม่แม่ฟังนี่แหละนะคะแล้วบอกว่าน้องก็ไล่ตดนะคะขึ้นไล่ตดนะคะ แล้วที่นี่เอ้าน้องหิวข้าวน้องก็นั่งกินข้าวกินหยังกันแล้วน้องก็บอกว่าน้องจิมาเว้าอย่างให้หลายๆอย่างนะคะน้องก็เว้ากระจ้างแล้วเนาะนะคะน้องก็ไม่ได้ว่าไผเด้อนะคะ <laughs> น้องก็ไม่ได้ว่าไผนะคะน้องก็กระจ้างแล้วเนาะน้องไม่ได้ว่าไผน้องว่าเฉพาะคนบางคนเท่านั้นนะคะน้องก็เราก็อย่าไปเดือดร้อนหลายเด้อนะคะถ้ายังว่าน้องมาชี้แจงเมื่อวานแล้วเนาะเมื่อวานนี้น้องออกมาชี้แจงหมดแล้วเด้อบ่ได้ว่าไผอหย่างอีหยังนะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าถ้าตัวเองยังคิดว่าตัวเองอ่ะถูกอยู่เอ่อว่าน้องนะคะยังยังยังย้อนแย้งน้องอยู่เด้นะคะ ว่าจังสั่นว่าจังสี่ถ้ามันไปบ่ไหวแล้วเนาะนะคะถ้ามันไปบ่ไหวแล้วก็จะไปเชียร์โลดนะถ้าไปบ่ไหวนะคะถ้ามันไปบ่ไหวก็ยังว่าน้องบ่ดีคือเก่าเมื่อวานนี้เห็นยอดแย่งแล้วนะคะน้องก็บอกแล้วนะคะ ว่าจังสั่นว่าจังสี่ว่าจังสั่นว่าจังสี่นะคะ ถ้าเกิดว่าถ้ายังว่าน้องบ่ดีอยู่ถ้ามันไปบ่ไหวเนาะไปบ่ไหวนะคะก็ก็บ่ต้องมาเชียร์น้องคืออย่างก็ช่องอื่นน่ะตัวช่องอื่นที่เขาออกไปแล้วนะคะเขาก็บ่ได้มาเชียร์ได้ล่ะแต่ว่าเขาก็ยังมาแซะน้องอยู่คือเก่าเพราะว่าน้องก็เว้าให้ฟังอยู่เนาะว่าเขายังมาแซะหลาอยู่คือเก่ายังมาแซะจังสั่นยังมาแซะจังสี่น้องหลาเว้าเราเด้นะคะถ้าเกิดว่าถ้ามันอีหยังเกินโตไปเกินอีหยังไปนะคะน้องก็สิฟ้องคือกันน้องเขาก็มีทนายว่าใส่ว่าเขาบ่มีค่ะนะคะแต่ว่าเขายังบ่อยากเว้าแต่พอเขาเว้ามาแล้วก็เกินเกินมาแล้วก็ฟังฟังได้เด้อนะคะเข้าใจว่าอีหยังตัวเองคิดว่าถูกต้องหมดขนาดน้องว่าเออถ้าเกิดว่าทลาผิดลาขอโทษเขาเขาขอโทษแล้วก็ยังว่าเขาบ่ดีอยู่ก็ยังย้อนแย้งคือเก่านะคะ ว่าเขาบ่ดีถ้ามันไปบ่ไหวก็อย่าไปเชียร์มันเท่านั้นตัวเนาะถ้าไปบ่ไหวนะคะก็บ่ต้องหยุดเชียร์น้องไปเลยบ่ต้องมาเชียร์เท่านั้นตัวจะได้สบายใจเนาะนะคะ อืมนะคะเชียร์แล้วยังค่าเน็ตก็บ่คุ้มอีหยังอีหยังแต่สารพัดที่จะเว้าเนาะนะคะแต่อย่ามาเชียร์โลดนะคะก็บ่ดีดอกนะคะเออนะคะ FC เพิ่นก็เบิ่งอยู่เด้อบ่ใช่ว่าบ่เบิ่งนะคะ FC น้องหลานะทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ FC น้องหลาทุกคนนะคะ ทั่วโลกทั่วประเทศเขาเบิ่งอยู่ค่ะนะคะ เขาเบิ่งการอ่าการวิจารณ์ของพวกคุณอยู่นะคะ แล้วก็ อ่า เวลาช่องไหนเขามาแซะน้องหลาเพิ่นก็หูนะคะ แล้ว FC เพิ่นก็หูนะคะ ก็ยังก็น้องหลานั่งกินข้าวอยู่เมื่อวานนะคะ คิดว่าตัวเองมีแสงบอกว่าสนิทเขามาเว้าเนาะ เอาน้องหลาก็เห็นพอดีที่นี่นะคะพอน้องหลาเห็นแล้วน้องหลาก็เว้า เอ้าที่เขาไม่เห็นอีหยังนี่หลากำลังนั่งกินข้าวอยู่ดีๆนี่นี่ เออนะคะ แปลกเนาะไอไอไอช่องนั่นก็ได้นะคะ มันบ่มีแสงนะคะ ทุกมือนี้ก็ยังก็ผีบ้า แต่งโตแต่งอีหยังไล่สดก็ยังก็ผีบ้า ผีบ้าเขาก็ไม่ได้ว่าดอกแต่งโตนะคอนเทนต์ไขคอนเทนต์มันเขาบ่ว่าดอกนะคะ แล้วดันมาแซะน้องหลานะคะ อ่ากระโดน FC ว่าไปง่ายแล้วนะคะ เออนะคะ สุดยอดนะคะ สุดยอดที่ว่าเป็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าที่ว่าให้เด็กน้อยถอนงอกนะคะ สุดยอดนะคะ เออเขานั่งกินข้าวอยู่แท้ๆคิดว่าตัวเองมีแสงหลายติว่าสันดิเนี่ยมาหาแสงเขาได้นะเพราะว่าเขาเคยเว้าแล้วเขาเคยเว้ากันหลายๆคนแล้วนะคะ เพราะว่าผมก็มาเอาแสงตื้อๆว่าสันดีนะคะอ่าก็เว้าให้มันเป็นแสงนิดๆน้อยๆเพราะว่าเพิ่นเว้าเองแล้วมันบ่มีแสงว่าสันดีนะคะ อ่านะคะ แสงแสงแสงมาเด้อแสงนะคะเพราะเว้าถึงน้องหลาแล้วมันมีแสงว่าสันดีเพิ่นก็ยอมรับเด้ค่ะนะคะบ่บ่ยอมบ่ใส่บ่บ่ยอมรับนะคะ พอเว้าถึงน้องหลาแล้วมันมีแสงว่าสันดีนะคะเออก็ว่าขอแสงสักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่บ่ถูกต้องค่ะนะคะอ่าถูกมันแบบว่าเป็นในความโง่ความโง่ของเขาน่ะนะคะเขาคิดว่าเขาฉลาดจังเลยเด้อนะคะให้เด็กน้อยถอนงอกได้นะคะ แต่เด็กน้อยก็ไม่ได้ถอนงอกดอกเด็กน้อยเขาก็บอกว่าเอ้าหลานั่งกินเขาของหลาอยู่ดีๆอยู่นี่นี่เขามาให้หยังนะเขามาเรามาแสะเออ อันนี้ว่าขอแตะหน่อยนึงประมาณนี้นะคะ จะได้มีแสงคิดว่าประมาณนั้นนะคะ ขอแตะจักหน่อยเด้จะได้มีแสงนะคะอ่าถ้าทั้งที่เว้าไปว่ากูบ่เว้าหอดมันแล้วกูบ่อหย่างมันแล้วกูยิ่งเว้ามันกูยิ่งมันยิ่งมีแสงมันมันมีแสงได้ก็เพราะพวกกูนี่ละว่าซั่นเด้ <laughs> ที่ไหนได้ล่ะคิดผิดเอ้ยพอเฒ่าเอ้ยนะคะคอยเห็นเจ้าแต่งโตไล่ตดคอยแต่มันมันก็มีความทุเรศทุลังแล้วเนาะนะคะ เจ้าเอ้ยนะคะ เจ้าก็อย่าไปว่าเด็กน้อยมันละเด็กน้อยมันสิถอนงอกอ้าวนะคะอ่าแต่ว่าแต่ว่าเด็กน้อยเขาก็บ่ถอนดอกก็ยังเว้าอยู่เออลากินเขาของลาดีๆเด้นี่เออเขามาให้มาให้แสงซะสั่นๆนะคะเออแสงเด้อค่ะแสงนะคะ แสงแสงแบบนี้นะคะ แสงแบบนี้ว่าเอาค่ะนะคะ ได้แสงแบบนี้นะคะมาเอาแสงก็น้องหลามากกลัวนะคะ เอาแล้วก็เอาไปเว้านะคะแต่ก็ได้แสงน้อย แต่ว่าบ่มีไขให้แสงบ่มีให้ไขให้ค่าดอกเด้อนะคะ บ่มีไขให้แสงแล้วก็บ่มีไขให้ค่าน้ำนะคะ ทุกมือนี้อยู่จังใดก็หูอยู่เนาะนะคะหูอยู่กับโตเองนะคะ เออนะคะ ไอ้คนที่ว่ามาหาแสงน้องหลาน่ะนะคะอย่ามายุ่งกับเขานะคะต่างคนต่างอยู่น้องหลาเขาก็บ่เคยคิดถึงพวกคุณเลย แล้วก็ก็บ่เคยเว้าหอดพวกคุณจำนะคะ มีแต่ว่าพวกคุณน่ะล่ะมาเว้าจะเรื่องน้องหลาเอ้ยนะคะ โอ้ยนะคะเจ้าเป็นจะอีหยังนะคะ เวลาช่องไหนขึ้นไล่ทีหนึ่งเนี่ยโอ้โหมาจอบเบิงกันนะคะจอบเบิงกันเต็มเลยนะคะ พวกจอบสายจอบนะก็เจอพ่อนิสาพ่อนิสาก็เออสายจอบสายหยังก็หูอยู่เนาะนะคะ เราทุกมื้อนี่นะคะ ช่องไหนขึ้นไล่ก็ตามแต่นะคะไอคนที่มันทำร้ายน้องนะคะ ไอคนที่ว่ามันทำลายน้องเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดน่ะนะคะ มันก็เข้ามาทุกเทือด้วยค่ะนะคะ มันก็เข้ามาหาน้องทุกเทือนะคะ เข้ามาแบบว่ามาหาแสงนะนะคะไม่ได้มาหาแสงหรอกเพราะว่ามันบ่มีแสงนี่อย่างเพราะว่ามันบ่มีช่อง YouTube มันบ่มีที่ทำมาหากินนะคะ มันก็เข้ามาช่องโน้นช่องนี้มาทำทาตบมือแดงอย่างแดนะคะ เราเวลาบางคนน่ะ FC ที่ออกไปแล้วนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ที่มา support คนโน้นคนนี้นะคะ ไป support วงอื่นน่ะ มันก็เข้ามา มันเข้ามาจอบมันเข้ามา มันเข้ามาเสือกนะนะมันเข้ามาจอบนะคะ แต่สำหรับพ่อนิสาพ่อหัวมันเข้ามาแล้วพ่อหัวมันเป็นไผนะคะ หัวมันเป็น FC ตั้งแต่วงเก่าน้องหลาบ่มีใครเอามันนะคะพอหัวมันออกมาเข้ามานะพ่อบ่ทักค่ะนะคะ มีแต่แม่ตู้น่ะนะสวัสดีมันทุกมือทุกมือสวัสดีมันนี่อย่างคนแบบนี้มันบ่มีค่า คนที่มันเฮ็ดน้องหลา คนที่ว่ามันเฮ็ดน้องหลาจิตแตกกันนะแม่พอยหูค่ะว่ามันเป็นไผนะคะ เพราะว่านะคะ คนในวงพุ่นน่ะเขาบอกมา คนในวงพุ่นนะคะ เขาบอกมาว่าไอ้คนเนี้ยเป็นไผนะคะ อ่านะคะ มันจะมันก็เข้ามาทุกมือเข้ามาหาข่าวพอเวลาพอมีอย่างเกิดขึ้นปุ๊บมันก็จีเว้าเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ไป support วงพุ่นวงพี่ว่าแต่เนี่ยมันแกล้งเลยนะมันแกล้งที่ให้พวกเราทะเลาะกันพอเห็นพวกเราทะเลาะกันเท่านั้นนะโอ้ยมันยิ้มนะคะ คนทุไทยหงายทองลงของไอ้พวกนี้นะคะ